เห็นอยู่บ่ ยายเด้อสะ จูงมาน้ำหลัง กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันอยู่พี่น้องเอ้ยกับเคยใหม่เฮาพี่น้องเอ้ย โผ
โอ้ สมงามทีนี้อยากได้ดิ
เอา มากับไผละบัดนี่
สบายดีพี่น้องเบิ่งเสื้อสอยซองสลึงเป็นงาม
เกี่ยว เคยใหม่มาแต่หางัวว่าซั่น งัวเสียส่วนนั้นส่วนลูกสาวไปซะก็เฮ้ย
หางัวคือกันลูกสาวก็ดิ
ลูกสาวนะหางัวแม่บ่
หางัวแม่ลูกสาวนะพ่อส่วนอันพ่อกับแม่หางัวเถิก
อืมเดี๋ยว อืม
เขาท่าขนาดครอบครัวนี่พี่น้องเอ้ย
จะไม่พาพากันปล่อยหาคักเนาะ
แม่น
<laughs> ก็บ่ผูกไว้บ่ พากันดูหาคักปล่อยแล้วก็หา
ดุ โอ้
โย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 
โอ้โอ้โอ้รถสิพา หินล่มแล้ว
ฝึกสิพาหินลง มาเยี่ยมยามสองแม่ลูกเอ้ยสามพ่อลูกคือเก่าพี่น้องเอ้ยตะกี้สองแม่ลูกลืมลืมลืมข้าว ได้เนี่ยมาตอดมาผากเพิ่นนำได้พี่น้อง เอาเอาโอ้ยบ่แม่นอันพาเรื่องๆนะเอาหยังโฆษณาสปอนเซอร์ให้เขา อืม ได้ปลาบ่แห้งพี่น้องปลาเป็นอยู่
ป้าแดดเดียว
ปลาแดดเดียว
ปะเท้าฮับ เอาให้ปะ
เดี๋ยวเอาแปลมาก่อน โอ้ยกระถาเบิ่งนางเอกก็เลยเนาะไปเบิ่งแต่พระเอกผู้เดียวมันก็บ่อินอีกแล้ว อันพี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งพระเอกกับนางเอกเคยเนาะ
ขู่พะนางบ่
คู่พระคู่นาง
ถึงพะนาง
ไม่ได้ซ้อค่ะ เฮ็ดกินยังพี่อ้าย เออถ้าหนึ่งขาว
หนึ่ง
แซ่บบ่ เดี๋ยวรอเบิ่ง อันสาวซุยโทรไปว่าสาวซีน่ะอยู่บ้านนาดูพี่น้องพูนว่าซั่นไกลเติบได้พี่น้องเอ้ย ย่างไปว่าซั่นโธ่ เมื่อมันไกล เฮ้ยเสียงยังวะ แม่โพซีมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปหาเพิ่นก่อน ได้ของมาฝากเอ้ย
ได้ยัง
ได้บ่หลายเพราะว่า แกเอานำเฮาแก เอื้อใหญ่ฝากมาให้
ตรงไหนค่ะ
โอ้หนาใสแท้นอเจ้าสาวเฮานี่นะ โอ้ปวดหัวได้นั่งหมกหมก
เล่นแต่กะ หลายคนอยู่ได้มาชม
ใช่
นี่แหละ อุ่นเขาอ่ะ
ได้ยังกินแรง
อุ้ยเราไปหาแม่แกง
อ๋อ
อืม
แข่งขาโค้งนะ
เออ
เลยพอดีปิ่งปลาตามแจ่วนี่เอา
อืม
ไว้มานั่งทอด
เออเออ
มึงดูมาแล้วก็สิหาสู่กินโลดสิว่าได้จ้ะพี่น้องเอ้ย
เห็นติเตี้ย
เอ้ยมาบ่ได้เห็นนะพี่น้องมีดกับอันบ่วงกับจ้องน่ะเหน็บอยู่ภายหญ้าพู้นอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
ได้แนวแซ่บมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เออ ได้แนวแซ่บได้นี่
สองโตบักใหญ่
ไง
อืม
ตามสิกิน
เพราะว่าเห็นไปกินมื้อน่ะคือเห็นแซ่บๆมากๆก็เลยเอามาฝากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้บ่หลายเนาะเราก็แบ่งไว้ลงวัดแหน่ไว้กินนำพี่น้องเอ้ยแบ่งกันกินหั้นแหละเฮ็ดได้แหละเพิ่นว่าเพิ่นสิตำแจ่วแมงแคงกินว่าซั่นพอดีเลยได้แนวแซ่บมาค่ะมาอันปิ้ง
เออ เพิ่นว่า
กินกับแจ่วแมงแคงเนาะ
ถ้าสีเพิ่นก็ว่าสิออกปากช่องวันนี้มันบ่ได้สะใบอันปื้มสมโนครัวก็เลยบ่ได้ออก
ถึงปานใด เออสิไปนั่นนะ
อืม
เอามาเฮ็ดหยัง
เธออยากออกเอาให้ติอุ่นแหละ
โธ่ไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชม น้องซีจะออกรถว่าซั่น
หัวหน้าสีพาไปซื้อ
ไผสิพาไป
หัวหน้าฮิป
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นโทรมาอยู่เช้านี่
อืมๆ
แล้วมันบ่ได้ปื้มสมโนครัวปื้มสมโน
ปึ้มอยู่ไสซะ
ปื้มสมโนครัวเอาเฮ็ดใบอันนั้นแล้วเขาก็เอาไปเลยนะ
เฮ็ดใบหยัง
ใบอันนั้นเด้เขาจะเอาเกิดไปอันเซ็นอยู่เมื่อ
ใบแต่ง ใบแต่งงานนี้
อ่ะ
โอ้พ่อบ้านเอาไป
เออ
แล้วเฮิงบ่ได้เขาสิมาส่งซะบัดนี้
นั่นแหละเขาแล่นใบนี่จะก่อนแล้ว
เออแบบเขาแล่นแล้วแหละคันได้ปึ้มมาเจ้าสิโทรหาบักบอย
ว่าซะแหละ
อืมอืมบ่ยากดอกคันว่ามันตกลงสิไปอันนั้นให้นะ
เออว่าซะ
น้องสีน้องสีจะมีข่าวดีว่าซั่นอ้ายพี่น้องรอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อรอล้างนำกันพี่น้องสิมีข่าวดีพี่น้องอืมซุเฮาปาดมื้อน่ะแดงว่ะแม่ปาดบ่แดงพี่น้องลูกสาวปาดวานแดงแดง
บ่แซ่บแท้ อืมไม่ลองนะ
มันมาปาดหมดแล้ว
ไม่ได้ซ้อค่ะ
เฮ้อเฮ้อ
นี่เด้โตสิกินง่ายกินบ่ายกินค่ำ <coughs> ซุเพิ่นมาแต่หางัวกันลูกไปหางัวแม่พ่อกับแม่ไปหางัวเถิกอยู่ดีๆก็ปล่อยงัวพากันไปหา
อืม
ผูกบ่ดีพี่น้องเอ้ย
ปล่อยในเดินเฮือนแล้วว่า
ใช่เลย
เบิ่งในเด้อสิ
อยู่ไสแล้วพี่อ้ายน่ะ
โอ้
ลงไปงัวแล้ว
เนี่ย
ดูพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อนางตัวหนึ่ง
ลงมาเฮิงบ่ได้เต่าน่ะ
ลงมาในแรกโจ๊กแค่หมอเจ็กไปเจ็ดสอบ
ผู้ ควนถ้วนๆพี่น้องเอ้ยเต่าผู้เออได้เจ็ดศอกผู้
อือในเจ็ดสอบเขาเอามือ
ป้าเจ็ดเจ็ดศอกเวียดนะ
อันเจ้าน้อยๆจ้ะ เออ
โอ้น่ะแดงเลยพี่น้องโอ้ยหวานเลย
มาแล้วแปดพัน
เจ๊หนวดสิเปิดช่องพี่น้อง
เปิดเห็ดได้ไดช่ะ
สิเปิดช่องกับน้องโพสีติ
ว่าฉันแล้ว
นั่นนั่น
เอา วี
ท่านผู้ชม
ผู้อันสาโตนาวาผากเงินมาให้หมื่นหกเนาะว่าให้ซื้อ
รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามผู้ผู้ที่ท่าน เอฟ ซี ที่ว่าอยากให้น้องโพสีตั้งช่องนะ
แมน
นางสิเฮ็ดกับเจหนวดพี่น้อง
สิมีซ่องแล้ว
สิเฮ็ดกับอันหยังเอิ้นว่าแนวใดเจหนวดน่ะ
เจนุวัฒน์เหยขอเท้าป้า
พ่อเฒ่าหรือหยัง
น้าบ่าวบ่
น้าบ่าวบ่หรือหยัง
ว้าว
น้าบ่าวป้า
น้าบ่าวเพราะว่าน้องแม่เนาะพี่น้อง
เปิดช่องกับเจหนวดพี่น้องชาวโพสี
หากยังบ่ทันนั่นมีเวลาสิมาเปิดแต่ว่าโทรศัพท์น่ะซื้อแล้ว
ซื้อแล้วหาจะไม่สิผ่านหรือบ่ผ่านยังบ่จัก
อืมนั่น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 
นานพี่น้องเอ้ย
ว่าให้เอาราคาหมื่นนั่นหา
หมื่นห้าแต่ว่ายืมยืมเงิน
น้องสาวว่า
ยืมเงินน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อเจ๊หนวดนะ
เงินน้องสาวมาให้อันน่ะ
อืมยืมเงินน้องสาว
บางเทื่อพอได้เงิน
น้องสาวน่ะจังให้ซื้อหมื่นกว่าบาทฟาดไปซื้อแปดเก้าพันอืม
หมื่นหา ว่าบ่ได้หลายก็ให้หมื่นหา
เสียดายเงินบาทนี้เจ๊หนวดพี่น้องเอ้ย โอ
หาจำมาสิผ่านหรือบ่ผ่านแล้วฉันตัวนี้นะตัวซื้อสี่พัน
้ย ฮ้วย มันก็ได้อยู่ดอกแต่มันก็บ่คมชัดเนาะ
อืม มันก็บ่ถอตัวแพงแหละ
อือ
เออเพิ่นสิมีซ่องแหละพี่น้องสาวโพสีกับเจหนวด
มาได้อันเฮ้ยคันแม่นใส่ชื่อนะ โพสีเจ๊หนวดบ่
เออ
เนาะ
โพสีเจหนวด
เพราะว่าเขาถ้าเจ๊หนวดน่ะเขาเจ้ารู้เบิด เอฟ ซี น่ะ
อืม
กับโพสีนี่เขาเจ้ารู้เบิดทีบ
เออ
อืม
มันดีแล้วแม่เฒ่าเอ้ยเพิ่นเพิ่นเนาะได้ข่าวซ่องอะไรซ่องเลยเขาจะฮู้เปิดซ่องก็ผ่านง่าย
แม่นค่ะแบบสมมุติเราเปิดเปิดช่องแล้วก็ผ่านไว
ผ่านไว เออ
เพราะว่าเขาเจ้ารู้แล้วเขาเจ้าเตรียมสิเตรียมสิติดตามอยู่ได้อแปเขาเจ้าเว้าหั้นกับเราน่ะ
เออ
อืมอยากให้น้องโพสีเปิดช่องมีรายได้
แต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าอยากซื้อรถนี่แหละเที่ยวเมื่อบ้าน
อืม
<coughs> แล้วก็
น้ำระบาว
อยากให้มี เอฟ ซี มาเฮ็ดแขวให้นาง มันก็แพงพี่น้องเอ้ยบ่กล้าสามารถดอกถ้า
อืม
เอฟ ซี ถ้าได้ใจดีก็สาธุนำเนาะ แต่ว่ามันแพงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดอยากอยากเฮ็ดแขวให้ซะพุ่นสิเริ่มต้นก็ในหลักหมื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเริ่มต้นเฮ็ดแรก
แม่นบัดนี้ เที่ยวไปเฮ็ดอีกเดือนละเทื่อบ่
ๆหจักแหล้ว
ก็เทื่อละพันสองพันบาทเพื่อเฮ็ดแล้วหกเจ็ดหมื่นบาทพู้นจักอันนี้เราบ่เคยเฮ็ดเด้อพี่น้องแต่ว่า
เฮ้อบ่บ่น่าสิบ่ฮอดมั้ง
เออ แต่ว่าเราก็เว้าไปก่อนนะเผื่อเพราะว่าหลายปีนะสองสามปีเขาก็ถอดออก ถ้ามันเฮิงก็
แขวแขวคันคันคันแขวปกติยังว่าเนาะแบบแขวนี่แขวซาโพซีก็บ่แม่นเว้ากับนางมันก็ออกแห้งโพดเนาะมันชั่ว
แม่น แม่นก็สิหลายปีอยู่
แบบมันมัน เออหลายปีอยู่มันเจอของแห้งมันก็สิหลายกว่าพวกแขวแบบเขาสอนธรรมดาปกติหั้นนะ
ก็ขอให้ ขอให้
ตามก็
ขอให้ นางเฮ็ด YouTube ผ่านก็แล้วกัน นางจั่งสิได้มีรายได้นางอยากเฮ็ดหยังก็สบายหั้นนะ
แม่น
เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็สบาย ซื้อรถซื้อรางก็สบาย
เพิ่นสิไปครับระบาวเขายังบ่ทันได้เว้าคือกับระบาว มีแต่ทางนั้นออกแผนการผู้อัน
อืม อืมๆๆ
ถึงมันสิได้บ่หลายแต่มันก็ยังดีเนาะแม่เฒ่าแบบมันเหลือบัตรเติมงอกเติมเงินเฮาเนาะดำเล็กดำ
ที่อันนั้น
แม
น้อย่
น
ก็พอได้ใช้ได้จ่ายเด้มันก็ไคกว่า
อืมๆ
เฮาบ่เฮ็ดหั้นนะ
อือๆ
เหลือสี่ห้าห้าร้อยก็เอาแล้วซั่นน่ะเนาะมันก็ไคกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ
อืม อืม มาเยี่ยมยามมื้อนี้ก็ได้แนวมาให้เพิ่นกินเช้ากินแลงพี่น้องเอ้ยดีกว่ามามือเปล่าพี่น้องบัดยามได้ก็เอามากินบัดเพิ่นได้แนวอั่นกินก็เอาไปต้อนพี่น้องเอ้ยต้อนกันแล้วบางทีเราอั่นก็บ่ได้ถ่ายคลิป
ว่า ว่าสิไปเยื่องเขียสิได้
ร้อนๆนี่ออกอยู่ดอกกาแฟเอ้ย
มันเนี่ยคนสิตกสิ
ป๊าฝนแรงๆเด้อทางเขาเมื่อวานทางบ้านห้วยกะยอง
บ่
ลงไปหาเอาของผาก
เออพาไปอันนั้นเมื่อวานนี่แห้ง
ป๊าน้ำน่ะจนกูบ่กลับมาทางเก่า
อื
วานนี้เด้ต้นสิเป่าเค้กบักบอยน่ะทึ่นๆมาน่ะลมตอนเขาสิเอาผีลงป่าน่ะ
ม อืม
พี่ลงป่าสิ ไผบะตายไปนะมึง
ตาคำละ เอา
ทำละ อาม่าเมื่อน่ะละตายเลย
คนเอาคำหลาแล้วตา
เออ
น้องเปล่าน่ะ
บ่ได้ฮอดทิศซ้ำ ประมาณทิศนี่ไป ประมาณนี้แหละมาแล้วก็เสียชีวิตพี่น้องเอ้ยคนในบ้านก็ได้ แต่บ้านใกล้เคียงนั่นก็เสีย เอาลงป่า สมมุติเด้อสมมุติเอาลงป่ามื้อนี้น่านให้บ่
เมื่อนี้บ้านเธอม่วงก็ตายเลยนะคือว่า ตายเรียน
สมมุติเอาลงป่ามื้อนี้เพิ่นก็เสีย เสียอั่น
เอามาจะกบปะ
จะควายบริทอง
เสียเลียนมื้อกันนะคันได้เสียนะ
ตายตายเรียนมือเรียนมือกัน
เออคันได้เสียนะเลียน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 พี่น้องเอ้ยเฮาละเงิดคือกันเอฟซี
คันแต่ตายเลยก็เรียนเรียน ไปเสือฮาโลด
น้องโพซีสิมีข่าวดีซองเด้งว่าสารท่านผู้ชมค่ะ ไม่ได้ซ้อค่ะดีใจนำนางพี่น้องเอ้ย รอติดตามโลดอีกบ่ดนว่าซั่น
แล้วก็ล่อล่างอีกว่าซั่น
ก็ แม่นแล้วก็ก็สิหัวหน้าให้พี่น้องจัดการให้ทั้งสองอย่างเนาะ <coughs> ออกบัก
ต่อไปก็
ออกบักซองล้อกับอัน บักอาเซอะ
<laughs>
<laughs> อะสดอะ
จะเป็นหยัง
<laughs> เอา
ไปได้มาจาก TikTok แค่เนาะ
YouTube เผยพี่น้องเอ้ย
TikTok บ่หรือยัง
ดีใจน้องน้องซีเออ สิได้มีช่องแล้วมีแต่รอติดตามว่า
กูได้มาเลยได้พวก
ช่องเพิ่นชื่อหยังไส
โอ้ไปหาว่า
อ้าวมันย่างไปทางใดซุยบ้านดูจังอยู่ทางพี่
มันอยู่ในหน้าน้องไก่
ฉันมันเกี่ยวอ้อมพู
ฮะ มันเกี่ยวบ่
เห็นอยู่โอ้โหโอ้โหน่ะ
ป้าผู้ซุยผู้ พูนไกลๆผู้มันโค้งเงินพุ่นนะฮะ
เออไหนนวล
ป้าที่โท
ยิงเก่งได้
ผู้ไล่ขึ้นมาเลยพี่น้องผู้พอพอสัมพ่อพอเพิ่นเห็นเอ้อแป๊ พอเพิ่นเห็นลูกสาวไล่งัวมาจะมาแล่นไปลัดนะพุ่นน่ะบ่
บ่ปล่อยงัวเถิกลงไปใส่หมูมันเอาปูไปลง
เอ อ มาปล่อยงัวเถิกลงไปใส่งัวแม่ผู้ผู้ผู้ งัวเถิกก็สองตัวมีแต่ตัวงามๆ ถามซื้อแล้วบ่ขายได้พี่น้องเอ้ยแพงลาวอะ
พอถือขอคอฟฟี่ก็ง่ายพุ่นล่ะ
อืม
ว่าบ่ถือขอข้อซื้อก็บ่ขายยายอันนี้น่ะเด้อพี่น้องบ่ยายแนบโลด
ถึก อืม ถึกตีนพ่อมันก็จะเอ้ย
<laughs>
<laughs>
พ่อถือขอนะคอฟฟี่ก็ให
อืม้ ว่าบ่ถึกขอขอซื้อผู้ชายถึกตีนพ่อ
วาย
เลยลงไปส่องเมืองพายใหญ่วันนี้นะจังมือแล้วสิลงไปขอสอนนี่
อยู่ไส
พายใหญ่ว่าถ้าสอนนั่นแหละ
ผู้บ่าวเก่าเจ้านะ
น้ำบ่ได้สอน เออ
เป็นอะไรเอาเมียแล้ว
บ่นะเราบ่ได้เอาจักเทื่อ
บัดผู้อยู่ใกล้บัดคือบ่ไปเอาผู้อยู่ใกล้แล่นไปไกล <laughs> ซุยมึงมึงตกข่าวติซุย
ไผ
เอ้าก็น้องใกล้ๆนี่เที่ยงนี่ลงไปนี่ก็แม่น้องผู้บ่าวเก่าเพิ่นนี่
ละหมากเพิ่นบ่
ก็บ่เลยเฮ้ยเนาะก็แบบว่า
ก็ว่าพะโล้ไปนั่นแหละ
เว้าพะโล้ไปนี่แหละของคนผู้มีบ่มีเมีย
เราบ่ได้มีเมียแล้ว
เออ
ก็คือนี่แหละคือผัวเราแหละบ่มีเมียเว้าพะโล้ไปนั่นแหละ
ไปเขา ไปเขาสอนนั่นได้อยู่กับเธอ
อืม น่ะ
บาดนี้มีผัวแล้วไปสอน
น้องอาแปเนาะกุ้งน่ะมีตัวงามเนาะ
อืม
สุเฮาไปสอนปีแล้วนี่นะ
อืม
บ่แม่นสองเทื่อบ่อาแป
สองเทื่อสามเทื่อแล้วเฮ้ย
สอง สอง สามเลยเนาะ
เออเขาอันนั้นเด้เขาอัน
ปีแล้วนี่นะ
บ่าวบอยไปอันนั้นเด้
ป้ากุ้งน่ะงามงาม
ไปสอน
เดี๋ยวไปนี่
อืม มันบกแล้ว
มันกักซ้ำเฮาสอนนะเด้เดี๋ยวนี้
อะเออหากเรายังนอนนาคือเก่านะ
ก็นอนคือเก่าแหละเขาแล้วเต็มให้อยู่กูปี
อันติดต่อให้เจ๊ดำซะมันสอแล้ว
มันก็ใช่ว่านะก็ใช่ว่ากูปีนะ ให้ผู้ได้ไปแบบพายข้าวสารไปนำ
อื
แล้วเตือกพายขี่ไก่ไปนำแล้วปลูกกันยาเมาเออ
ม อืมๆเดี๋ยวไปขอสอนนะ อืม
แล้วปลูกยาเมา
ติดต่อให้เจ๊ดำซะ บ่อันตาตาเฒ่าเอ้ยอันเอาบ่เมียน่ะสิติดต่อให้เนี่ยว่าเว้าพะโล้เพิ่น
อืม
อืม
เจด
อัน
เว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องถือสาซุมาเด้อ
เพิ่นเพิ่นตกกะตั้งแต่หากบหาเอิ่งเนาะ ข้าผู้ซีเขาไปได้เนาะ
อืมๆ
ไปกับหยาอันนี้เด้
อืม
กับแม่บอกของคำในเทิงเมียตะวีน่ะ
เออ
ไปแล้วก็ไปพออยู่ห่ะ
เออๆ
ข้าวสารกูก็บ่ได้อึดแต่สู้จะพายมาให้หยังเราอ่ะ
เพิ่น เพิ่นว่าอืม
เพราะเราของเราได้กินนำตอนนั้นเด้
จักเราบ่ได้เห็นหน้าตาเป็นจักเทื่อหน้าตาเพิ่นก็โอเคอยู่บ่
แล้วก็ดำแล้วเราเฒ่าแล้ว
อ๋ออือๆๆๆ นอนนาอยู่ผู้เดียวน้องแล้วน่ะปะลืดปะลือแนมสุดแสงหูแสงตา
ำอืม
โอ้ยท่านั่งกินเบิ่ง โพดโพแท้ อืม <chuckles>
<laughs>
สิอวยกล้องไปก่อน เจ้าสิสวยแหละนะ
อืม
มานั่งจนข้าวสุกพี่น้องเอ้ย นั่งพลอยกับเจ้าสาวยุคใหม่พี่น้องเอ้ยไม่ได้เศร้าค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี พี่ปานาอาก็ได้ที่เพิ่นแพงสองแม่ลูกเนาะเพิ่นสงสารเพิ่นมักเบิ่งเพิ่นว่าเห็นได้แหละ ก็ขอบพระคุณหลายๆที่กดเบิ่งกดชมเฮาจนจบคลิปที่ยุที่ดันเฮามาถึงทุกวันนี้เนาะ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์กดเบิ่งกดชมค่ะ อันนี้คือแนวสวยขาวพี่น้อง
ฉันเห็นแกงหน่อไม้
กูจะตื่นไปตะดับตะบายมึง
แกงหน่อไม้นะ
กูจะสิถิ่มโทรศัพท์ถิ่ม อ
อันนั้นนะเมียเก็บืไปแกง
ม ตายหอตายหิวค่ะ อันนี้แนวสวยขาวเพิ่นพี่น้องกระกระสอบ
นะนะอุ่นรถนะอุ่นไปกิน
นะครับ
อุ่นซะก่อนจังกิน
อืม
คุณบอก
อืมมันสิซีมพี่น้องมันบ่กินดอก
บ่ชิชิมนี่สินะบ่ได้ถึงขั้นว่าสิกินดอก
เขาเจ้าก็สิอุ่นอยู่ดี
เหลือกินบางเล่นนี่เมียเก็บแกง
เออแซ่บจำกับแปรแกงมื้อนั้นอยู่บ่ เพิ่นก็สิคั่วแมงแคงตำแจ่วเฮ็ดกินพี่น้องปิ้งก็เด้อแปรเด้อปลาเด้ออย่าไปแพงเด้อ
เกม
เออ
อืม
ด้วยสิแพงไปปล่อยน้องบ่
ปลาแห้งนะไม่ใช่ปลาเป็น
ฉันว่าเหรอ อ้าว เพื่อนเจ้าผลิตเกลือบ่จ๊ะ
<laughs> หัวอีกเด้อ
ว่า ว่าเอาแน่ได้ เขาแน่ว่าเห็ดกินเค็มได้ซุมนี่กะ
อืมๆๆๆ
เข้มกับเข้มโพด
เข้มโพดเข้มโพเนาะ
ทำใส่ไปจวดลงไป
อืม
ฉันกินแบบนี้ก็ฆ่าฉันให้ตายซะเถิด
ติวข้าวเพิ่นก็ยิบแหย่งอยู่เด้พี่น้อง มื้อนั้นก็น้องนัดเอามาให้เพิ่น สามพัน เนาะ เอฟ ซี เมตตาเพิ่นพอได้ใช้ได้จ่ายซื้อบักพริกแป้งนัวในครอบในครัว
แม่น
ฝากให้ทางใดก็ฝากพี่น้องเอ้ยทางใดก็มาฮอดมือเพิ่นของเก่าทางใดก็ทีมงาน YouTube บ่าวบอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทางใดก็ได้ บ่ว่ากัน ขอบบุญขอบคุณสาธุย่อมือนำเพิ่น
มึงอย่ามาเฮ้ยเฮ้ยอยู่หันบ่มาจักเทื่อ
<laughs> เพิ่นกำลังสิขัวแมงแคงตำแจ่วพี่น้องเอ้ย ซีเอ้ย เห็นอยู่บ่เฮ้ยงัวน่ะเฮ้ย โพ
มันคืองามแต่ว่า
โพป้า หุยแนมไกลๆน่ะ
โอ้ล่ะ
น่ะผมดูผมอ้าหมุนพี่น้องเอ้ยมันหุ่นดีเด้อเพิ่นผู้แนมไกลๆน่ะแบบแบบมันเลิศเลยเนาะ
อันผู้ว่าโทรมาหมอนี่นะ
<coughs> นั่น
มิแต่ยื่นให้ให้หุ่นหมอนี่นะ
เอา
ที่จ้างหลายปานใดตัวเอง
เอาเจ้าแม่เผาลูกเจ้าเอ้ย
โอ้ย
ทางไหนล่ะมาหูดบ่
ยื่นอีกแน่
คือคนละคน
ว่าท่าน จากเบิ่งหุ่นเด้เพราะว่าที่จ้างหลายไปได้แม่ผู้ตอบเพราะว่า
โธ่ มันงามได้พี่น้องแนมไกลๆเนาะ
ถ้าแม่นถ้าแม่นแขวมันขาวมันแหงงาม
มันงามได้หุ่นก็ดีทรงหน้านั่นงามอ่ะขึ้นมาเฮ้ย ไปยืนบิดยืนเบี้ยวอยู่หั่นเลยเฮ้ยขึ้นมา
คือได้ยินข่าวดีว่า
อืมคือว่ากูดิ
ข่าวดียัง
ยินข่าวดีแม่มึงเผามึงหิมขึ้นมา
เผายังเผายัง
เผาเกือบเปื่อย
เผายัง
ยืนหันหันให้พี่น้องเบิ่งอีดูค่ะ น่ะโพโพน่ะ มันเสียแค่เขียวมันซื่อๆเด้อแต่ขนาดนี้มันยังโง่ โทรศัพท์จนสายสิไหมคันได้เฮือนก็จนบ่ได้ถูขนาดนี้ก็ได้
มันลงเองมัน
มันบ่ได้ธรรมดาจักดีหลานสาวข่อยนะ อืมเอาปลาแห้งมาให้กินเช้ากินแลง ไม่ได้ซอกค่ะ
เคยกินกับเอิญเนาะ
บ่ มึงไปผู้เดียวก็บ่ย้านติสี ตามป่าตามดงบ่แม่นว่ากับผู้บ่าวอยู่บ่มึงโน่นน่ะซุย ผู้บ่าวอยู่ในสายน่ะสิพี่น้องสิว่าได้สิเบิ่งเบิ่งเบิ่งมากอกสิหีดมันก็มาแน่น่ะปิ่นมาหากู <laughs> ปิ่นกล้องมาหากู
บริปิน
เบิ่งค่ะหน้าตาน่ะ
บ่บ่
มึงดูพี่น้องโพดโพบ่ได้อันซ้ายน่ะบ่ได้ว่าง
ตา ซีเอ้ย มึงหมัดผมเนี่ยกูอยากบอกมึงคือเฮ้ยมึงงามมึง
สิ
ซีซีมึงมัดแบบนี้เด้อซีเด้อ
หมัดผมนะนี่ เออมันคือ
อืม มัดแบบมัดแบบนี้แหละบัดนี้นะ
แบบไม่แล้วคือ
อืม
อืม
โย
โอ้ย
นั่นนั่นนั่นอวยสิอวยมาหากูอีกเลยปิดหน้าไว้กูกะ
นี่เสียปาก
ไฮ
อืม ปิดหน้าไว้กูกะ
สีไปจับงัวช่องโตนะพอมึงไปไว้
อืมพี่น้องเอ้ย มันเลิศเลอเปอร์เซอร์
โตจับก็ได้
โผระวังเตะต่อลบเด้อมือหนึ่งว่าวกับผู้บ่าว มือหนึ่งประจับงัว
จับไปช่องโตนะ มันเสือกมาช่องเส
โพ
ฉันยอมค่ะฉันยอมแพ้นางข้าขอคารวะนางค่ะ อืมโผดโพ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านเลยเฮาก็สิได้ลาเมื่อแล้วบัดนี้ เอาแนวมาฝากมาต้อนนางมาจอบมายามนางแล้วก็เมื่อพี่น้องเอ้ยมีแต่มายินดีมาเปิดข่าวดีให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเอาอะไรของมึงวะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจสำบายดี
ถุงยางดิ
กินมาเนี่ย